ครั้งแรกเราก็ปรับตัวเหมือนกันนะเราก็กลัวเป็นสิ่งแปลกปลอมในเมืองเก่างั้นงานแรกเราก็เลยค่อนข้างจะระมัดระวังเหมือนกันเขาอาจจะไม่เข้าใจในวันนั้นแต่เราเชื่อว่าผ่านมา12 ปีตอนนี้เราคิดว่าเขาเข้าใจแล้วแหละ ชื่อปกรณ์ รุจิระวิไลนะครับเป็นชาวสงขลาครับตอนนี้เราอยู่ที่ a.e.y. Space ครับก็เป็น Art Space Gallery อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆปีนี้ก็เป็นปีที่ 12 แล้วครับที่ทำมาก็ตั้งอยู่ใจกลางย่านแบบเมืองเก่าสงขลาเลย จริงตอนนั้นก็ถ้าย้อนกลับไปอ่ะก่อนที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้ครับอยู่กรุงเทพมาก่อนฮะก็คือเรียนจบจากที่นี่แล้วก็ไปเรียนต่อกรุงเทพไปเรียนต่างประเทศแล้วก็กลับมาทำงานครับแล้วก็ตอนนั้นอ่ะประมาณสัก17 ปีที่แล้วเป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้กลับมาทำงานที่บ้านฮะที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับประมง ก็เลยได้โอกาสกลับมาอยู่บ้านแล้วตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ได้หรือเปล่าแต่ก็อยู่ได้ฮะจนกระทั่งแบบลองมาแล้วก็มีลู่ทางในการทำอาชีพของตัวเองคือเปิดโรงพิมพ์แล้วก็อีกสักระยะหนึ่งก็เข้ามาเดินในเมืองเก่าบ่อยๆครับเพราะว่าปกติแล้วบ้านก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็เลยมาเจอตึกหลังนี้ก็เลยซื้อไว้ครับตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำเป็นอะไรก็เข้าใจว่า location มันค่อนข้างจะดีมากคืออยู่ใจกลางแบบถนนนางงามเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปได้เจอกับพี่คนหนึ่งครับเป็นช่างภาพจากกรุงเทพชื่อพี่โกนพดลขาวสำอางเขาเลยชวนว่าเอ้ยเรามาทำ space กันไหมอะไรเงี้ย space ก็คือว่าทำเป็นพื้นที่กลางครับที่จะให้เกิดจุดเชื่อมต่อของงานศิลปะ สมัยก่อนตอนอยู่ต่างประเทศหรืออยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยเป็นคนชอบเดินแบบ museum หรือพวก art gallery อยู่แล้วครับก็เลยคิดว่าวันหนึ่งถ้าเกิดในเมืองของเราเมืองเล็กๆเนี่ยมันจะมีอะไรแบบนี้ขึ้นมาบ้างจะดีไหมอะไรเงี้ยก็เลยเป็นไอเดียว่านั้นเราลองเปลี่ยนแบบบ้านเก่า adaptive reuse ใหม่ให้มันดูว่ามีการใช้งานแบบอื่นได้บ้างไหมอะไรเงี้ยก็เลยเป็นโจทย์ตอนนั้นว่าถ้าเราจะทำ art space แบบเนี้ยเราควรจะเริ่มจากอะไรเราก็เลยคิดว่างานศิลปะนี่แหละเป็นสิ่งที่น่าจะเอาเข้ามาในเมืองเพื่อที่จะทำให้เป็นพื้นที่กลางๆสำหรับการทำกิจกรรมอะไรก็ได้จริงๆเป็นบ้านสองหลังติดกันในอดีตเนี่ยมันเคยเป็นร้านอาหารชื่อดังของสงขลามาก่อนครับแล้วอีกข้างหนึ่งที่ผ่านประตูนี้ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นร้านน้ำชาชื่อหับเซ้งครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวประตูเนี่ยฮะที่มันยังเก็บไว้เนี่ยตอนที่เรามาเจอเราก็พยายามดูก่อนเลยครับว่าสิ่งอะไรที่เราจะเก็บไว้ได้บ้างเช่นพอเรามาดูปุ๊บเราตกใจมากว่าพื้นกระเบื้องดินเผาเนี่ยครับมันยังสมบูรณ์มากๆเลยทั้งสองหลังเลยก็เลยหนึ่งเป็น agenda ที่หนึ่งก็คือต้องเก็บของเก่าให้ได้มากที่สุดครับผมแล้วอันที่สองก็คือเราก็รู้ว่าอิฐเกาะยอเนี่ยมันไม่ใช่แค่จัดพื้นนะมันมีที่เป็นกำแพงผนังด้วยเพราะฉะนั้นเราลองเคาะก่อนฉาบออกมาปรากฏว่าเจอการเรียงอิฐที่สวยมากก็เลยขอเก็บไว้เหมือนกันฮะประตูก็ยังเป็นประตูเดิมๆนะครับสีอะไรก็ไม่ได้ทำเลย พอเปิดเข้ามาในห้องนี้ครับผมก็จะเจอกับช่องแสงครับที่มีแสงจากข้างบนซึ่งเป็นการออกแบบแหละตอนที่มาเจอบ้านแล้วอยากให้มันแบบไม่มีความชื้นในบ้านแล้วกลิ่นอะไรก็จะหายหมดเพราะฉะนั้นแสงช่วยได้มากเลยฮะครั้งแรกเราก็ ปรับตัวเหมือนกันนะเราก็กลัวเป็นสิ่งแปลกปลอมในเมืองเก่าเหมือนกันว่าเฮ้ยอยู่ๆไอ้คนนี้มันจะเอาแบบ art space อะไรซึ่งคนไม่รู้จักมาวางอยู่ในเมืองปึ้งทำให้เกิดอะไร ที่คนไม่เข้าใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยงั้นงานแรกเราก็เลยค่อนข้างจะระมัดระวังเหมือนกันว่าต่อให้เราเป็นคนที่นี่พอเรากลับมาปุ๊บพี่เอ๋เปิดงานแรกพี่เอ๋ไปเชิญแบบคนแก่ไปจูงมาจากบ้านเลยฮะให้เข้ามาดูงานของเราว่าแบบสถานที่นี้มันจะเป็นงานที่แสดงประมาณนี้นะเริ่มต้นจะมีรูปถ่ายเดี๋ยวต่อไปอาจจะมีงานศิลปะอื่นๆให้เขาได้แบบเข้าใจอ่ะจริงๆ เขาอาจจะไม่เข้าใจในวันนั้นแต่เราเชื่อว่าผ่านมา12ปีตอนนี้เราคิดว่าเขาเข้าใจแล้วแหละพอผ่านมาปีที่5ปุ๊บเราพอรู้แล้วว่าฟังก์ชันเราที่อยากใช้งานคืออะไรโซนข้างล่างเราจะมีโซนเป็นแบบ exhibition แบบไหนบ้าง part นี้ต้องมี storage นะ part นี้ควรจะเป็นอะไรแล้วก็อีกอย่างคือว่าบ้านมันมี2ชั้นฮะชั้นที่2เนี่ยปกติเคยทำเป็นแสดงภาพเหมือนกันแล้วปรากฏว่าความแข็งแรงของมันแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเพราะฉะนั้นการที่จะให้คนขึ้นมาชั้น2เยอะๆที่มาเดินดูงานอาจจะยากเพราะฉะนั้นเราขอลองเปลี่ยนเป็นโปรเจกต์ที่เป็น Artist Residency ไหมเพื่อที่จะชวนศิลปินมาอยู่มาพักใช้เวลาสัก3อาทิตย์ถึง1เดือนปุ๊บเขาสามารถที่จะได้ inspiration จากการมาอยู่ในเมืองไปเจออะไรใหม่ๆปุ๊บสามารถ input เข้าไปในงานของเขาแล้วมาจัดแสดงที่นี่งานมันก็จะเป็นงานไม่เหมือนกับงานที่ยกมาจากกรุงเทพแล้วก็เอามาวางที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ base อย่างที่บอกก็คือเอาของเก่าที่มีอยู่เป็น base ก่อนครับแล้วก็หลังจากนั้นด้วยความที่อย่างพี่เอกบอกว่าฟังก์ชันสำคัญเพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันของเฟอร์นิเจอร์เก่ากับใหม่เป็นเรื่องที่เราต้องเอานำกลับมาคิดอีกทีนึงก็คือว่าตัว space ก็เหมือนบุคลิกของเจ้าของแล้วก็คือว่าผสมผสานระหว่างเก่ากับใหม่แล้วก็ผสมระหว่างสิ่งที่ต้องใช้จริงๆก็เฟอร์นิเจอร์ใหม่ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้พรมเตียงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นของใหม่ที่แบบผสมผสานไปแต่ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าเราต้อง fix อยู่ในแบบสไตล์ใดๆการหาเฟอร์นิเจอร์ที่สงขลาค่อนข้างจะยากมากครับเพราะว่าจริงๆเหมือนเมืองเราอาจจะไม่ได้เป็นเมืองที่ใหญ่มากอะไรเงี้ยครับ Business Center ก็จะอยู่หาดใหญ่ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ที่เราจะไปช้อปปิ้งเพื่อที่จะให้มันแบบ match กับสิ่งที่เราอยากได้อะค่อนข้างจะยากมากๆเลยครับพี่เอกก็ใช้วิธีในการแบบเข้าแพลตฟอร์มแบบออนไลน์อย่างเงี้ยเข้าไปช้อปปิ้งข้างในแล้วก็ทุกอย่างก็เลือกสีเลือกแบบที่เราชอบถ้าไม่รู้ว่าจะหาเฟอร์นิเจอร์รูปแบบที่เราต้องการได้ยังไงส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์ที่เราเลือกใช้มาครับก็คือไปดูใน NocNoc ก็ไปดูแล้วก็ไล่ดูเฟอร์นิเจอร์ที่เราอยากได้ว่าอันเนี้ยเอ๊ะมันพอจะเข้ากับที่เราได้ไหมเพราะว่าได้ดูแล้วมันมีรูปขยายแล้วก็ดูได้อย่างละเอียดว่าเราแบบชอบแบบนี้หรือเปล่ามันก็รวมไปถึงบางทีวัสดุบางอย่างที่เราใช้ข้างในอะฮะที่นี่เอาจริงๆหายากมากเลยวัสดุบางประเภทกระเบื้องอะไรเงี้ยเราก็ลองไถเข้าไปดูแล้วก็ลองสั่งซื้อดูจริงๆปัจจุบันเนี้ยส่งฟรีด้วยนะครับเพราะจริงๆพอเราเป็นคนช่างคิดช่างเลือกอะเราก็จะเลือกเยอะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปดูออนไลน์มันจะง่ายกว่ามากๆเลยที่เข้าไปดูแล้วก็มีหลากหลายฮะแล้วก็มีหมวดหมู่อะไรชัดเจนอันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับซึ่ง จะเป็นฟังก์ชันอีกอันหนึ่งซึ่งเราไว้ใช้ฉายหนังในตอนเย็นนะครับ ก็จะเป็นห้องที่เป็นห้องเปล่าๆนะฮะ จริงๆโซนเนี้ยเราสามารถทำได้ทั้งนิทรรศการเวิร์กช็อปแล้วก็ฉายภาพยนตร์ครับ เป็นห้องที่ค่อนข้างที่จะทำได้หลากหลาย ตัวบันไดเองก็ยังเป็นบันไดเดิมๆเลยนะครับ แค่ขัดแล้วก็ทาสีใหม่ สไตล์ก็จะเป็นเหมือนในยุคแบบ 1950 นะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องที่มีหน้าต่างครับ เพราะว่าช่องแสงพวกนี้มันเคยมีอยู่เดิม แล้วก็จริงๆ ตอนมาเจอมันโดนปิดหมดเลยฮะ ก็เป็นห้องที่ทึบมืดมากเลย คราวนี้ก็เป็นห้องที่ค่อนข้างจะผสมผสานเหมือนกันละครับ กับเฟอร์นิเจอร์ใหม่กับเก่าใดๆ 12 ปีที่ผ่านมาวันแรกที่ทำกับวันนี้นะครับ จริงๆมันก็เปลี่ยนเยอะ เราเห็นคนรุ่นใหม่ๆ เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น จากวันแรกที่ 12 ปีที่แล้วก็มีครับ แต่ว่าอาจจะไม่เยอะ เพราะว่าช่วงนั้นเราอาจจะเป็นคนช่วงแรกๆที่เข้ามากลับมาอยู่บ้าน แล้วก็เข้ามาทำงานเมือง จริงๆ คนกลับมาอยู่บ้านมันมีนะฮะ แต่คนที่จะกลับมาทำงานเมืองนี่มันอาจจะไม่ค่อยมี เพราะว่ามันต้องใช้พละกำลังเหมือนกันนะครับ แต่ด้วยความที่พอเรามี space อะมันเหมือนเป็นโจทย์บังคับว่าเราก็ต้องลงมาทำอะไรแล้วแหละ เรามี space แล้วมันก็เลยทำมาเรื่อยๆฮะ ช่วงนี้โชคดีเรารู้สึกว่าพอหลังโควิดเราเห็นกลุ่มก้อนของน้องๆที่กลับมาอยู่บ้านนะฮะ แล้วเขาก็ได้ทำหลายๆอย่าง ซึ่งเรารู้สึกว่ามันกลายเป็น community ที่ดีขึ้นมากๆ เราก็จะมีกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ๆ ที่เปิดร้านเอ่ยสร้างสรรค์งานชิ้นใหม่ๆ แบบทำร้านน่าสนใจโอ้โหหลากหลายมากเลยครับ ซึ่งเรารู้สึกว่านี่แหละเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้เกิดขึ้นในสงขลายุคปัจจุบัน แล้วเราเชื่อว่าในอนาคตต่อไปมันก็จะมีอะไรแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ว่าเป็นใครที่เริ่มต้นแต่เป็นการหมุนพร้อมๆกันมากกว่า มันก็เลยเกิดพลังงานมวลรวมกันที่ขับเคลื่อนตัวสงขลา สำหรับใครที่กำลังทำบ้านหรือกำลังตกแต่งอะไรอยู่นะครับ ก็แนะนำให้ไปดูในแพลตฟอร์มของ NocNoc นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีทั้งโปรโมชั่น มีทั้งแบบโค้ดคูปองมีครบครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ก็ลองเอาโค้ดส่วนลดไปลองใช้ดูกันได้นะครับ ส่งฟรีที่สงขลาด้วยนะครับ
NocNoc.